สวัสดีครับวันนี้นะครับมาซ่อมแอร์นะครับ ซ่อมแอร์แอร์รั่วนะครับ แอร์รั่วนะครับตอนนี้กำลัง vacuum อยู่นะครับ vacuum ทำสุญญากาศนะครับ ไล่อากาศไล่ความชื้นออกจากระบบนะครับ เป็นแอร์มิตซูบิชินะครับ มิตซูบิชิ 18,000 BTU นะครับ ใช้น้ำยาเบอร์ R22 นะครับ 1.15 กิโลนะครับต้องใช้ สภาพคอมเพรสเซอร์ยังดีอยู่นะครับอันนี้ผมตัดเพื่อเชื่อมนะครับที่มันรั่วนะครับ เปลี่ยน มาดูข้างในบ้างนะครับ อันนี้คือข้างในนะครับ เอาออกนะครับ เอาฝาหน้ามันออกนะครับตรงนี้คือพัดลมนะครับ ตรงนี้พัดลมเปลี่ยน ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันเสีย อันนี้คือแผงรังผึ้งนะครับ แอร์มิตซูนะครับมัน ถ้าแอร์รุ่นเก่าสมัยเก่านะครับแอร์มิตซูเนี่ย รังผึ้งมันจะหนามากนะครับเนี่ย3ชั้น รังผึ้ง3ชั้นนะครับ พัดลม เป็นแบบไม่มีรูนะครับอันนี้ใบพัด ต้องดูนะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับใช้ของมิตซูนะครับ เป็นมิตซูบิชิเลยครับคอมเพรสเซอร์ของแท้นะครับก็ระวังหน่อยนะครับคือปัญหานะครับมันเกิดจากมดนะครับมดมาทำรัง มดมาทำรังนะครับ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ที่เห็นแอร์เสียนะครับคือมดมันไปทำรังที่ magnetic ถ้าเป็น magnetic รุ่นเก่านะครับ มดมันจะชอบเข้าไปทำรังมากแล้วก็ตัวหน้าสัมผัสอะ ตรงนั้นมันจะมีปัญหาเพราะว่ามันสัมผัสไม่ได้เวลาตัดต่อนะครับ มดมันเข้าไปทำรัง ส่วนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า cap นะครับ cap run นะครับ cap run ถ้าเกิดว่า แอร์เราทำงาน พัดลมหมุน แอร์ไม่เย็นนะครับพัดลมหมุน แต่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน ซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับ cap run ดูตัวนี้นะครับ ขนาดนะครับ40ไมโครฟารัดนะครับถ้าเกิดว่าซื้อมาเปลี่ยนซื้อสัก45-50ก็ได้นะครับ40 45 50ไมโครฟารัดนะครับเอามาเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดว่าพัดลมไม่ทำงานแต่ว่าคอมมันดังนะครับมันดื้อแต่ว่าพัดลมไม่ทำงานนะครับ เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า cap start นะครับ 2.0 ไมโครฟารัดนะครับก็ไปหาซื้อมาเปลี่ยน เรื่องแอร์นะครับมันก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับหลายๆอย่าง เล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่สามารถทำเองได้นะครับผมก็จะบอกให้ทำเองได้แต่ถ้าเชื่อมนะครับ ทำเองไม่ได้นะครับก็ต้องจ้างช่างนะครับ เปลี่ยนคอมถ้าเปลี่ยนคอมนะครับพวก dryer ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับ เสียยากนะครับ ก็ให้ดูนะครับเนี่ย ช่วงนี้นะครับเข้าหน้าร้อนแล้วก็อย่าลืมล้างแอร์นะครับ ล้างแอร์ด้วยนะครับ แอร์จะได้เย็นๆนะครับแล้วก็ลดปัญหาพวก ตามมดพวกรอยรั่วนะครับแผงรังผึ้งมันรั่วนะครับอันนี้ก็จะลดปัญหาช่วยลดปัญหา ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ vacuum มาแล้วนะครับก็ จะ vac ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมก็จะเติมน้ำยาใช้อย่างที่บอกนะครับใช้ R22 นะครับ R22 จะเติมน้ำยานะครับ ก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับมารีวิวแอร์มิตซูนะครับ แอร์มิตซูสมัยนี้ก็จะราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับก็ตามคุณภาพนะครับคุณภาพก็สูงขึ้นไปด้วยนะครับพวกมิตซูไดกินนะครับ ให้ดูประมาณนี้นะครับถ้าสงสัยยังไงแอร์มีปัญหาแอร์ที่บ้านมีปัญหา ก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับช่วงนี้ร้อนมากนะครับก็ ต้องดูแลกันหน่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ น้ำไหลดีมากนะครับ เย็นข้างในแอร์เย็นนะครับ ก็ต้องจัดสายใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับซ่อมแอร์งานซ่อมแอร์วันนี้นะครับจิ๊บจิ๊บนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ